จดหมายเหตุกรุงศรี
หากกำลังมองหาเมืองน่าเที่ยว รับลมหนาวปลายปีอย่างชิลๆ ขอชวนไปปักหมุดที่ลำปางครับ เมืองสงบเรียบง่าย แต่ไม่เหงา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเช็คอินกันเถอะเจ้า ตามตำนานเมื่อราว 1,300 ปีก่อน ลำปางเคยได้ชื่อว่า กุกุฏนคร แปลว่าเมืองไก่ ดังนั้นตราประจำจังหวัดลำปางจึงเป็นไก่ขาวครับ เมื่อเข้าสู่ยุคอาณาจักรล้านนาได้เปลี่ยนเป็นเขลางค์นคร ก่อนยกขึ้นเป็นจังหวัดลำปางในสมัยรัชกาลที่ 5 วันนี้ลำปางยังคงไว้ซึ่งกลิ่นอายของบรรยากาศย้อนยุคครับ ในวิถีความ slow life เมื่อเที่ยวชมเมือง วัดวาอาราม ที่มีศิลปะเก่าแก่ ผสมกลิ่นอายความเป็นล้านนา ไปเรียนรู้รากเหง้าจังหวัดลำปางในต่อหน้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย